วันนี้เรามา พามาดูตลาดอิ่มเอมสระบุรีนะคะ ว่าเขามีอะไรขายกันบ้างเนาะ ตอนนี้เป็น โซนเป็นร้านค้าเป็นร้านอาหารเนาะ มีร้านอร่อยเยอะนะคะที่นี่ ถ้าใครผ่านมาแถวสระบุรีแวะอุดหนุนตลาดอิ่มเอมได้นะคะ ที่จอดรถก็มีเยอะนะคะ นอกจาก เหมือนอาหารใกล้จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามาถึงดึกไปหน่อยวันนี้ โอ้ผัดไทยร้านนี้อร่อยมากค่ะ